ตอนที่ 155 คริสต์มาสใกล้เข้ามาแล้ว ทวีปเฟิงม่อปี 1344 ปลายเดือนธันวาคม เป็นช่วงกลางฤดูหนาวเมื่อคืนหิมะตกหนักทำให้เห็นหิมะขาวโพลนไปหมดแต่หลังจากนั้นไม่นานพระอาทิตย์ผู้เป็นพ่อก็ออกมาทำงานส่องลงมายังโลกเบื้องล่างที่ขาวโพลนราวหิมะฉากดังกล่าวอดไม่ได้ที่จะทำให้ผู้คนต้องการที่จะให้พรแก่โลกที่สวยงามใบนี้ ร็อบยังคงนั่งอยู่บนเก้าอี้หินมองไปรอบๆอย่างเกียจคร้าน การนั่งบนเก้าอี้หินในช่วงกลางฤดูหนาวนั้นหนาวเย็นแต่ตราบใดที่คุณเทเวทมนต์แห่งไฟลงในภาชนะเวทมนต์ก่อนจากนั้นปล่อยให้มันค่อยๆพ่นเวทมนต์ออกมาบนเก้าอี้หินมันจะอุ่นขึ้น ความร้อนจากภาชนะเวทมนต์ไม่สามารถมุ่งไปที่จุดใดจุดหนึ่งได้ดังนั้นมันจึงละลายหิมะทั้งหมดบนพื้นด้านหลังเก้าอี้หินด้วย ลูกแมวน้อยหัววัวนอนลงบนพื้นที่อบอุ่นขดตัวเป็นลูกบอลหันหางสีดำและขาวของเธอขึ้นเพื่อปกปิดใบหน้าของเธอและงีบหลับไป ร็อบมองไปที่ดวงอาทิตย์บนท้องฟ้าแล้วถอนหายใจการนอนในช่วงเวลาดีๆเช่นนี้ช่างไร้แสงอาทิตย์เสียจริง วัววัวพึมพำอย่างคลุมเครือและตอบว่ามันเสียเปล่าถ้าคุณไม่นอนในช่วงเวลาดีๆแบบนี้ ค่านิยมของชาวแมวนั้นแตกต่างจากค่านิยมของมนุษย์มันไม่สมเหตุสมผลเลย ร็อบบี้ลดมือลงจากเก้าอี้หินและแตะหูขนปุยของหัววัวอย่างแผ่วเบาตอนแรกหัววัวปฏิเสธชาวแมวระมัดระวังพอๆกับแมวและไม่ชอบอยู่ใกล้มนุษย์มากเกินไปแต่หลังจากทำปลานึ่งซีอิ๊วแสนอร่อยของเธอแล้วหัววัวก็ไม่ระแวดระวังร็อบบี้อีกต่อไป ตอนนี้เมื่อร็อบบี้แตะหูของเธอเบาๆขณะที่เธอหลับเธอจะไม่ขัดขืนแต่ถ้าไปแตะที่อื่นก็ไม่อนุญาตเธอจะตอบสนองอย่างรวดเร็วตราบใดที่มือของร็อบบี้ไม่เกเรเธอจะกระเด็นจากพื้นทันทีและกระโดดออกไปไม่กี่เมตร ดังนั้นร็อบบี้เพียงแค่สัมผัสหูเล็กๆของเธอจริงๆและการสัมผัสที่มีขนปุกปุยนั้นช่างน่าอัศจรรย์ เสียงเหยียบหิมะดังลั่นร็อบบี้มองไปรอบๆและเห็นกอด้ากำลังแบกต้นไม้ใหญ่สองต้นที่มีกิ่งก้านและใบไม้อยู่บนบ่าของเขากอด้าถือมันได้อย่างง่ายดายเขาเข้าไปในสนามและยิ้มและทักทายร็อบด้วยรอยยิ้มโย่คุณร็อบคุณขี้เกียจอีกแล้วเหรอ ร็อบบี้ยิ้มและพูดว่าทำไมคุณถึงแบกต้นไม้สองต้นไว้บนหลังของคุณคุณวางแผนจะทำอะไร กอด้าพูดด้วยรอยยิ้มนี่คือต้นคริสต์มาสก่อนวันคริสต์มาสไม่กี่วันบาทหลวงเอลซี่ขอให้ฉันช่วยทำต้นคริสต์มาสคุณรู้ไหมเขาและคนของเขาออกไปนอกเมืองไม่ได้ดังนั้นถ้าเขาอยากได้ต้นคริสต์มาสเขาต้องจ่ายให้ฉันทำฮ่าฮ่าฮ่ามันไม่ง่ายเลยที่ฉันจะได้เจอต้นไม้ที่ดูดีแบบนี้ ร็อบกลอกตาบาทหลวงเอลซี่จ่ายเงินให้คุณเพื่อซื้อต้นคริสต์มาสแล้วทำไมคุณถึงได้มาสองต้น กอไรได้ยิ้มอย่างภูมิใจแน่นอนเป็นเพราะหมายเลข8ขอฉันด้วย ฉันต้องทำสองภารกิจพร้อมกันและได้เงินสองเท่าฮ่าฮ่าฮ่า ร็อบบี้พูดด้วยความโกรธทั้งแสงสว่างและความมืดจะมีคริสต์มาสพร้อมกันได้อย่างไร กอด้าพูดด้วยรอยยิ้มเพราะเบลดีอาเทพเจ้าแห่งแสงสว่างและฮอเทพเจ้าแห่งความมืดเป็นฝาแฝดกันพวกเขาเกิดในวันเดียวกันดังนั้นคริสต์มาสของศาสนาจักรแห่งแสงสว่างและศาสนาจักรแห่งความมืดจึงอยู่ในวันเดียวกันด้วย ในขณะนั้นบิชอปเอลซี่รีบวิ่งมาพร้อมกับพาลาดินสองตัวและรับต้นคริสต์มาสจากกอด้าชายสามคนถือต้นคริสต์มาสไปที่โบสถ์วางมันลงบนพื้นแล้วหมุนเป็นวงกลมสองครั้งดูจะพอใจ บาทหลวงเอลซี่อุทานว่าไปเอาของตกแต่งทั้งหมดที่เราเตรียมมาแขวนไว้บนต้นไม้เราจะทำให้มันดูใหญ่กว่าของที่อยู่ด้านมืดพาลาดินทั้งสองรีบกลับมาเพื่อขอความช่วยเหลือและหลังจากนั้นไม่นานอัศวินเทมพลาก็มาพร้อมกับผ้าหลากสีลูกบอลและถุงเท้าสีแดง ในอีกด้านหนึ่งหมายเลข8รีบวิ่งออกไปพร้อมกับศิษย์มืดสองคนรับต้นคริสต์มาสอีกต้นจากมือของกอด้าและวางไว้ที่ประตูโบสถ์แห่งความมืดหลังจากนั้นนักบวชแห่งความมืด32คนรีบวิ่งออกไปถือของประดับตกแต่งทุกชนิดไว้ในมือแขวนไว้บนต้นไม้อย่างสิ้นหวังเกรงว่ามันจะเลวร้ายยิ่งกว่าของเอลซี่ ฝ่ายบิชอปเอลซี่มีผู้คนมากกว่าซึ่งหมายถึงอำนาจที่ใหญ่กว่า แต่ด้านหมายเลข8มีอำนาจทางการเงินมากกว่ามาก พวกเขามักได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากกูกูและจิจิซึ่งทำให้พวกเขาร่ำรวยกว่าอัศวินเทมพลาร์ ด้านหนึ่งกำลังคนด้านหนึ่งทรัพยากรทางการเงินมันค่อนข้างเป็นการต่อสู้ บาทหลวงเอลซี่สั่งเสียงดังว่าพี่น้องทั้งหลายไปรอบๆเมืองปลอบโยนคนยากจนนำความอบอุ่นของเทพเจ้าแห่งแสงสว่างมาให้พวกเขาและเชิญพวกเขาทั้งหมดมาร่วมงานเลี้ยงคริสต์มาส ร็อบบี้อดบ่นไม่ได้ว่าเฮ้คุณเป็นอัศวินเทมพลาร์ซึ่งเป็นชาวเมืองที่ยากจนที่สุดในเวสไวทาวใช่ไหมกลุ่มอัศวินของคุณไม่มีทักษะในการใช้ชีวิตเลยคุณทำอะไรไม่ได้นอกจากเฝ้าดูและสร้างถนนคุณคือคนที่ต้องการความเห็นอกเห็นใจมากที่สุดบิชอปเอลซี่ตัวแข็งทื่อและอัศวินเทมพลาร์300คนที่อยู่ข้างๆเขาต่างก็ก้มหน้าด้วยความผิดหวัง อัศวินเป็นที่ต้องการเสมอในยามสงครามแต่ในเวสไวทาวแม้จะไม่มีอำนาจร็อบบี้คนเดียวก็สามารถทำให้เวสไวทาวปราศจากสงครามเป็นเวลา100 ปี พาลาดินบ่นกับท้องฟ้าว่าฉันก็ไม่อยากทำแบบนี้เหมือนกัน ฉันเป็นพาลาดินทำไมฉันถึงไร้ประโยชน์ในเมืองเวสวินในเมื่อเป็นที่ชัดเจนว่าฉันทำได้ดีที่อื่นในอีกด้านหนึ่ง หมายเลข8ยังตะโกนว่าพี่น้องเข้าเมืองไปแจกเงิน 55,555 ร็อบยิ้มและพูดว่าอย่างโง่เลยชาวเมืองที่นี่ขาดเงินหรือเปล่าถ้าคุณโยนเหรียญทองแดงเพียงไม่กี่เหรียญชาวเมืองก็ไม่ต้องการมันหยุดทะเลาะกันระหว่างทั้งสองฝ่ายชั่วคราวปีนี้คุณทั้งคู่จะปาร์ตี้ด้วยกันนั่นผู้นำของทั้งสองฝ่ายตัวแข็งนั่นไม่ดีใช่ไหมร็อบบี้พูดว่าไม่ใช่พี่น้องเบลดีอาและฮอตเหรอพวกเขาควรจะฉลองด้วยกันในปีนี้เพื่อแสดงความกตัญญูต่อแม่ของพวกเขาใช่ใครคือแม่ของพวกเขาอีกครั้งทั้งสองฝ่ายมองไปที่ร็อบบี้ด้วยความดูถูกเหยียดหยามนั่นมันฟริกคุณจะไม่รู้ได้อย่างไรตอนที่156การโจมตีอย่างกระทันหันของอาณาจักรทะเลทราย ตามบันทึกทางประวัติศาสตร์ในภายหลังในวันคริสต์มาสปี 1344 เหตุการณ์สำคัญได้เปลี่ยนแผนการทางศาสนาทั้งหมดนั่นคือศาสนจักรแห่งแสงสว่างและความมืดฉลองคริสต์มาสร่วมกันเป็นครั้งแรกแม้ว่าจะเป็นเพียงในเมืองเวสวินเมืองเล็กๆที่มีประชากรเพียง 2,000 คนแต่ก็มีความสำคัญอย่างยิ่งเช่นกันเป็นการวางรากฐานที่มั่นคงเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสันติของสองศาสนาในอนาคต เย็นวันที่ 31 ธันวาคมแม่น้ำที่อยู่ถัดจากลานไหลอย่างเงียบๆและกังหันน้ำที่สร้างขึ้นใหม่จะหมุนเคลื่อนน้ำอย่างต่อเนื่องและส่งไปยังอ่างเก็บน้ำขณะที่เพิ่งเริ่มมืดคบเพลิงจำนวนนับไม่ถ้วนถูกจุดขึ้นในโบสถ์แห่งแสงสว่างและความมืดชาวเมืองหลั่งไหลกันเข้ามาที่อุโบสถและพบว่ารั้วไม้ไผ่ที่กั้นระหว่างอุโบสถทั้งสองหายไปแล้วแน่นอนว่าทุกคนมีความสุขอย่างไรก็ตามชาวเมืองที่นี่ยังเคยชินกับการผสมปนเปของทั้งสองศาสนาโดยเฉพาะชาวเมืองสโตนแคนยอนพวกเขาสามารถท่องได้ทั้งคัมภีร์แห่งแสงสว่างและคัมภีร์แห่งความมืด พวกเขาร้องเพลงและเต้นรำในสนามคริสตัลบนโต๊ะของร็อบเปิดอยู่พระนางทอดพระเนตรสถานการณ์จากฝั่งตรงข้ามของลูกแก้วสีหน้าสงบเหมือนปกติแสดงถึงความสง่างามและสงบขององค์รัชทายาทแต่พระเนตรยังจับจ้องที่โต๊ะในลานบ้าน ร็อบบี้ยิ้มและพูดว่าหยุดมองขอบอกว่าคุณเคยเห็นโคคาโคล่าแล้วในทางกลับกันนี่คือมันฝรั่งทอดกรอบของเลที่คุณกินครั้งก่อนและตรงนี้มีเค้กเยอะมากทั้งครีมเค้กวานิลาครีมเค้กบลูเบอร์รี่ครีมเค้กทันทีที่ร็อบพูดเช่นนี้ราชินีก็ทุบโต๊ะด้วยความโกรธทำไมฉันถึงไม่กินบลูเบอร์รี่ครีมเค้กทำไมคุณถึงจงใจซ่อนรสชาติใหม่จากฉันเห็นได้ชัดว่าคุณกำลังกลั่นแกล้งฉันเพราะฉันไม่มีพ่อและแม่ ร็อบบี้กล่าวว่าว้าวคุณกำลังแสดงอารมณ์ฉุนเฉียวเพียงเพื่อให้ได้รสชาติใหม่อย่าเร่งรีบมีสิ่งที่น่าตื่นเต้นอีกมากมาย ร็อบบี้ชี้ไปที่บ้านหลังเล็กๆที่ทำจากคุกกี้บนโต๊ะยิ้มและพูดว่านี่เรียกว่าบ้านขนมปังขิง ทันทีที่ราชินีเห็นสิ่งนี้หัวใจของเธอเต้นแรงซึ่งไม่ดีแค่เห็นรูปร่างก็อยากกินแล้ว มันทำมาจากขิงแป้งน้ำผึ้งน้ำตาลอัลมอนด์ลูกกวาดและเครื่องเทศ ร็อบบีกล่าวด้วยรอยยิ้ม ขั้นตอนซับซ้อนมากแต่ฉันก็ทำได้ ราชินีตบโต๊ะและตรัสว่า บอกฉันว่ามันราคาเท่าไรแล้วขายให้ฉัน ร็อบยิ้มและพูดว่า ฝ่าบาทท่านไม่เคยใจเย็นมาก่อนหรือ ท่านไม่ได้เสแสร้งเป็นสง่าอีกต่อไป ท่านยังทุบโต๊ะด้วยซ้ำ ราชินีขมวดคิ้วและไม่พูดอะไรคืออย่าทำตัวน่าสมเพชแบบนั้นสิ ร็อบยิ้ม คราวนี้ฉันจะไม่เรียกเก็บเงินจากคุณ ฉันจะให้บ้านขนมปังขิงแก่คุณในวันคริสต์มาส ฉันจะขอให้กูกุและจิจินำมาให้คุณในครั้งต่อไปที่พวกเขามาเติมสต็อก ราชินีมีความสุขมาก อย่างไรก็ตามก่อนที่รอยยิ้มของราชินีจะกระจายออกไป เขาเห็นเนโครแมนเซอร์วิ่งเข้ามาและพูดว่า ฝ่าบาทสถานการณ์ทางทหารเป็นเรื่องเร่งด่วน มันไม่ดี เมื่อเธอได้ยินว่ามีเรื่องด่วนเกิดขึ้น ปฏิกิริยาแรกของราชินีคือปิดลูกบอลคริสตัลและเก็บเป็นความลับแต่เมื่อเธอเห็นร็อบบีตรงข้ามกับลูกบอลคริสตัลด้วยหูฟัง เธอทำไม่ได้หลังจากถอนหายใจเล็กน้อย พระนางทรงถอนพระหัตถ์และตรัสกับหมอผีว่า หมายเลขหนึ่งเกิดอะไรขึ้น เนโครแมนเซอร์ที่รู้จักกันในนามหมายเลขหนึ่งพูดอย่างรวดเร็วว่า อาณาจักรทะเลทรายเคอร์เต้จงใจเลือกที่จะเปิดการโจมตีอย่างกระทันหันในวันคริสต์มาส โจมตี สถานีนักท่องเที่ยว และคริสตัลแคนยอน ทางตอนเหนือของอาณาจักรของเราทุกคนกำลังเฉลิมฉลองดังนั้น พวกเขาจึงลดการป้องกันลง โดยไม่ระวังพวกเขาถูกเจาะและสูญหายทันทีปัจจุบันกองทัพของเคอร์เต้มุ่งหน้าลงใต้มุ่งตรงไปยังเมืองหลวงของเราเคอร์เต้หรืออาณาจักรทะเลทราย เป็นอาณาจักรเล็กๆที่ตั้งอยู่ระหว่างนอร์มาทางตอนเหนือและแกรนทางตอนใต้จริงๆแล้วในแง่ของขนาดที่ดินอาณาจักรนี้ไม่สามารถเรียกว่าประเทศเล็กได้แต่ส่วนใหญ่ของดินแดนของอาณาจักรเป็นทะเลทราย ประชากรจึงมีไม่มากนักส่งผลต่อความแข็งแกร่งของชาติ ตั้งอยู่ระหว่างอาณาจักรนอร์มาและอาณาจักรแกรนทำให้เกิดเขตกันชนระหว่างมหาอำนาจทั้งสอง หากไม่ใช่เพื่อการดำรงอยู่ของเคอร์เต้นอร์มาและแกรนก็มักจะทำสงครามครั้งใหญ่อาณาจักรแห่งนี้วางตัวเป็นกลางเสมอมา และปกติจะไม่ก่อกวนแกรนและนอร์มา เพราะพวกเขารู้ดีว่าประชากรของพวกเขาไม่เพียงพอที่จะก่อสงครามกับมหาอำนาจอย่างแกรนและนอร์มา แต่ตอนนี้อาณาจักรแห่งทะเลทรายได้ส่งกองกำลัง โดยจงใจเลือกที่จะส่งกองกำลังในช่วงคริสต์มาสทะลวงผ่านสองเมืองชายแดนในบัดดล ราชินีขมวดคิ้วแต่สีหน้าของเธอไม่ได้เปลี่ยนไปมากนัก โดยยังคงความสงบตามปกติของเธอ ส่งกองกำลังไปในวันคริสต์มาสและบุกตะลุยทั้งสองเมืองในเวลาเดียวกัน เห็นได้ชัดว่านี่เป็นแผนสะสมพวกเขาได้รับวางแผนเรื่องนี้ไว้นานแล้วหมายเลขหนึ่งพยักหน้า ใช่แล้ว อาณาจักรแห่งทะเลทรายถูกชักจูงโดย Church of Light และตัดสินใจร่วมมือกับมอนราเพื่อโจมตีพวกเราสถานการณ์เลวร้าย ราชินีหยิบแผนที่ออกมาและดูอย่างระมัดระวัง นิ้วขาวราวกับหิมะของเธอชี้ไปที่สถานีทราเวลเลอร์ก่อนเคลื่อนจากเหนือลงใต้และหลังจากนั้นไม่กี่วินาทีเธอก็กระซิบว่านำม้วนคัมภีร์เวทมนต์เชิงกลยุทธ์ที่คุณร็อบมอบให้เราเมื่อคราวที่แล้ว ส่งกองทัพไปที่ถ้ำเฟื่องอจิ่งพวกเขาพบกับกองทัพตะวันตกของอาณาจักรเคอร์เต้ หมายเลขหนึ่งพยักหน้า เข้าใจแล้วราชินีชี้ไปที่คริสตัลแคนยอนอีกครั้งซึ่งเต็มไปด้วยภูเขามีทางเดียวเท่านั้นที่จะเข้าสู่ใจกลางเวสแกรนได้ไปทางใต้จากคริสตัลแคนยอนผ่านสโตนแคนยอนจากนั้นไปที่เวสไวทาวทางอื่นแทบไม่มีเพราะสองข้างทางเป็นภูเขาสูงใหญ่ ราชินีเคลื่อนนิ้วมาที่นี่แล้วหยุด เธอมองลูกบอลคริสตัลอย่างมีความหมาย จากนั้นหันไปทางหมายเลขหนึ่งแล้วพูดว่ากองทัพตะวันออกของเคอร์เต้อย่าสนใจพวกเขาและปล่อยให้พวกเขาเดินทัพตามต้องการหมายเลขหนึ่งรอบท้วงข้างลูกบอลคริสตัลทันที เฮซิสเตอร์ควีนการกระทำของคุณชัดเจนเกินไปในการซ่อนความตั้งใจเชิงกลยุทธ์ต่อหน้าฉัน ราชินีพูดอย่างใจเย็นว่า ถ้าฉันปิดบังคุณจะว่าฉันเป็นนักการเมืองที่ไร้กาจแต่ถ้าฉันแสดงให้คุณเห็นว่าฉันเปิดเผย คุณก็ไม่มีอะไรจะโอกใช่ไหม ร็อบยักไหล่และพูดว่ามันยุติธรรมแล้วเหรอที่ทำให้ฉันเดือดร้อนขนาดนี้อย่าตกไปอยู่ในมือฉันเลยมิฉะนั้นคุณจะต้องเจอกับผลที่ตามมาบทที่157สงครามกำลังใกล้เข้ามาวันนี้ราชินีไม่สามารถสนทนากับเพื่อนออนไลน์ของเธอได้เธอต้องเตรียมการฉุกเฉินเพื่อรับมือกับการโจมตีของอาณาจักรเคอร์เต้ ยิ่งไปกว่านั้นไม่จำเป็นต้องพูดว่ามอนราจะใช้โอกาสนี้โจมตีไบรท์โรสเพื่อเป็นปากเป็นเสียงกับอาณาจักรเคอร์เต้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามีศาสนจักรแห่งแสงอยู่ในนั้น มันจะเป็นการต่อสู้ที่ยากเย็นแสนเข็ญระหว่างตะวันออกและตะวันตกพร้อมกันดูเหมือนว่าพระองค์จะเดินบนเชือกเส้นใหญ่และจะถึงวาระหากไม่ระวัง อย่างไรก็ตามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากร็อบเธอออกจากกองทัพตะวันออกของอาณาจักรทะเลทรายไปหาร็อบอย่างไรก็ตามกองทัพนี้จะต้องผ่านเวสไวทาวเพื่อเดินทัพเข้าสู่เวสแกรนด์ไม่ว่าร็อบบีจะต้องการหรือไม่ก็ตามศึกครั้งนี้คงหนีไม่พ้น ร็อบยักไหล่เพื่อนของเขาประสบปัญหาจึงยังกังวลเล็กน้อยแต่เขาไม่ได้ตั้งใจจะช่วยเพราะมันเป็นปัญหาทางการเมืองเป็นปัญหาของชาติและเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาไม่กระตือรือร้นพอที่จะต่อสู้กับสงครามระดับชาติเพื่อเพื่อนออนไลน์ของเขาเขาจะแก้ปัญหาของเวสไวทาว ร็อบบีโบกมือให้ลินเลียนซึ่งยืนอยู่ข้างๆเขายิ้มและพูดว่าไปรับนายกเทศมนตรีของไวเบิร์ดทาวน์ หลังจากนั้นไม่นานนายกเทศมนตรีของไวเบิร์ดทาวน์ก็มาถึงเขาอาจถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของ Big Three ของเวสไวทาวน์โอ้ไม่ตอนนี้เขาเป็นหนึ่งใน Big Four สี่คนใหญ่คือนายกเทศมนตรีของเวสไว ทาวน์นายกเทศมนตรีของไวเบิร์ดทาวน์นายกเทศมนตรีของสโตนแคนยอนและหัวหน้าชาวบ้านแมว แต่ละคนมีชื่อเสียงในหมู่ชาวเมืองหลายร้อยคนแน่นอนว่านายกเทศมนตรีของเวสไวทาวน์นั้นมีอำนาจมากที่สุดในบรรดา Big Four ปัจจุบันนายกเทศมนตรีของไวเบิร์ดทาวน์อยู่ในอันดับที่2จากบรรดายักษ์ใหญ่ทั้ง4โดยมีชาวเมืองมากกว่า300คนรับผิดชอบงานช่างไม้และการล่าสัตว์และเขากำลังพยายามอย่างยิ่งยวดในการยึดคืนที่ดินเพื่อเตรียมทำฟาร์มบีทรูท เมื่อได้ยินเสียงเรียกของร็อบบีใบหน้าของนายกเทศมนตรีก็บานเพราะในความคิดของเขาเมื่อใดก็ตามที่ร็อบบีเรียกเขาจะต้องมีเรื่องดีเรื่องดีเกิดขึ้นท่านพ่อท่านเรียกข้ามาเพื่ออะไร ร็อบพูดด้วยรอยยิ้มฉันเรียกคุณมาที่นี่เพราะคุณมีช่างไม้จำนวนมากที่สามารถสร้างได้อย่างรวดเร็วดังนั้นฉันจึงอยากร่วมมือกับคุณในการเล่นอสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์นายกเทศมนตรีของไวท์เบิร์ดทาวรู้สึกสับสนเล็กน้อยคุณหมายความว่าอย่างไร ร็อบบีพูดด้วยรอยยิ้มพูดง่ายๆถ้าคนธรรมดาย้ายไปที่เวสไวทาวน์พวกเขามักจะจ่ายเงินเพื่อขอให้คุณช่วยสร้างบ้านใช่ไหม นายกเทศมนตรีพยักหน้าใช่ในกรณีนี้ชาวเมืองของคุณสร้างบ้านให้คนอื่นในรูปแบบของลูกจ้างเก็บค่าจ้างสร้างบ้านและมอบให้เจ้าของก่อนออกเดินทางร็อบกล่าว นายกเทศมนตรียังคงพยักหน้าถูกต้องร็อบกล่าวว่านี่มันไร้ประสิทธิภาพเกินไปจริงๆและสถานที่ส่วนตัวเหล่านั้นก็สร้างอย่างยุ่งเหยิงไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเลยทำให้เวสวินทาวดูโกลาหลมากขึ้นเรื่อยๆเขาพูดพร้อมกับชี้ไปที่คลอง ปรากฏว่ามีการสร้างบ้านแถวริมคลองบ้านของแมวที่เพิ่งย้ายเข้ามาพวกเขาจ่ายเงินให้ชาวเมืองด้วยปลาที่จับได้และด้วยความช่วยเหลือของโบสถ์แห่งความมืดพวกเขามีบางส่วนเงิน พวกเขาขอให้ช่างไม้ช่วยสร้างบ้านไม้ซึ่งกระจายอยู่ทั่วริมฝั่งคลอง ร็อบบี้ยิ้มและพูดว่ามันน่าเกลียดใช่ไหมฉันจึงตัดสินใจให้ทุนในฐานะนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์และคุณจะเป็นผู้รับเหมาที่จะช่วยฉันจัดช่างไม้เราจะทำงานร่วมกันเพื่อสร้างบ้านไม้ซึ่งมีการวางแผนและสร้างร่วมกันในอนาคตเมื่อคนอพยพเข้ามาเราจะให้พวกเขาใช้เงินโดยตรงกับบ้านที่เราสร้างขึ้นเพื่อพวกเขาจะไม่ต้องควักเงินตัวเองสร้างบ้านอีกทั้งยังทำให้ผู้อพยพมีเข้าอาศัยได้เร็วจะได้ไม่ต้องเบียดเสียดกันในโบสถ์ทุกๆครั้งและยังช่วยให้บ้านไม่รกอีกด้วย เมื่อนายกเทศมนตรีได้ยินเช่นนี้ในที่สุดเขาก็เข้าใจว่ามาสร้างบ้านในราคาต่ำๆแล้วขายให้กับผู้อพยพในราคาที่สูงเมื่อพวกเขามาถึง บิงโก ร็อบบี้ตบมือและพูดด้วยรอยยิ้ม คุณค่อนข้างมีไหวพริบ นายกเทศมนตรีกล่าวว่า ถ้าผู้อพยพเข้ามาสามารถทำได้อย่างแน่นอนแต่ ถ้าเราไม่รับผู้อพยพบ้านเหล่านี้จะไม่มีประโยชน์หรือ พวกเขาจะผุพังและสูญเสียคุณค่าหากไม่มีผู้อยู่อาศัย เวลานาน ร็อบยิ้ม งั้นฉันจะจ่ายถ้านายแพ้ก็เรื่องของฉันนายมีหน้าที่แค่เป็นผู้รับเหมา จัดคนงานให้ฉันและดูแลความคืบหน้าของโครงการเท่านั้น นายจะไม่มีวันเสียเงินนายจะทำอะไรคิดดูสิ นายกเทศมนตรีไว้บีไรชอคิดอย่างรอบคอบ ไม่เป็นไรเหรอ ความเสี่ยงนั้นแบกรับโดยผู้อื่น และฉันมั่นใจว่าจะทำกำไรได้ของดีแบบนี้หาได้ที่ไหน แน่นอนคุณร็อบทำดีกับเรา ชายทั้งสองจับมือกันแน่นและหัวเราะ งานเลี้ยงคริสต์มาสในคืนนั้นประสบความสำเร็จอย่างมากจนชาวเมืองทุกคนกลับมาด้วยความพึงพอใจ และเด็กๆได้รับของขวัญคริสต์มาสในฝัน เช้าวันรุ่งขึ้นนายกเทศมนตรีไว้บีไรชอนำช่างไม้กลุ่มใหญ่ไปยังสถานที่ที่ร็อบกำหนดและโครงการใหญ่ก็เริ่มขึ้น ชุมชนที่อยู่อาศัยพร้อมวิวแม่น้ำแห่งแรกของเมืองเวสวิน เขตหวังเจียง เริ่มดำเนินการก่อสร้างอย่างเป็นทางการ โครงการเฟสแรกคาดว่าจะสร้างบ้านได้ 500 หลังจากการประมาณการของร็อบบี้ผู้อพยพน่าจะยากจนมากและไม่สามารถซื้อบ้านหลังใหญ่ได้ในตอนแรก ดังนั้นโครงการระยะแรกนี้จึงเกี่ยวกับบ้านไม้หลังเล็กๆใหญ่เท่างาและถั่วเขียวร็อบยังตั้งชื่อให้มันว่าชุดสตูดิโอ ทั้งหมดถูกวางแผนไว้อย่างสมบูรณ์แบบ และบ้านทุกหลังถูกวางแผนให้สร้างอย่างประณีตและแบ่งเป็นถนนรูปตัวจริงและเพื่อเอาใจคนข้างในแปลงดอกไม้ต้นไม้และอื่นๆจึงถูกวางไว้ตรงกลาง เขาให้ผู้รับเหมาอีก2คนเข้าร่วมการก่อสร้างและเริ่มโครงการระยะที่2ซึ่งอุทิศให้กับการก่อสร้างบ้านหินต้นทุนและราคาจะทวีคูณหลายเท่า อย่างไรก็ตามไม่มีใครรู้ว่าผู้คนมาที่เวสไวทาวน์จริงหรือไม่ เพราะนอกจากร็อบแล้วไม่มีใครรู้ว่าเงาแห่งสงครามกำลังคืบคลานเข้ามาอย่างเงียบๆร็อบบี้รู้ดีว่าจะมีผู้ลี้ภัยจำนวนมากในสงคราม ดังนั้นเขาจึงขอให้คนงานทุกคนมาที่เก้าอี้หินของเขาทุกวันก่อนที่พวกเขาจะเริ่มทำงาน และแต่ละคนก็ได้รับ BUFF และกลับไปทำงานอีกครั้ง ด้วยวิธีนี้ความคืบหน้าในการก่อสร้างของเขตหวางเจียงสามารถอธิบายได้อย่างรวดเร็ว ตอนที่ 158 ผู้ลี้ภัยผู้สูงศักดิ์ เมื่อถึงเวลาที่หมายเลข 8 รู้ว่าจะเกิดสงครามก็ผ่านไปหลายวันแล้วกูกุและจิจิมาที่เวสไวทาวน์เพื่อเติมสต็อกร็อบบีมอบบ้านขนมปังขิงและสินค้าจำนวนมากให้พวกเขา พ่อค้าราชวงศ์ทั้งสองยังเปิดเผยสถานการณ์ภายนอก ในวันที่2ของวันคริสต์มาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงใช้คัมภีร์ประตูยุทธศาสตร์ที่ร็อบมอบให้เธอกองทัพกึ่งมนุษย์2กองทัพและกองทัพผีดิบ2กองทัพเดินผ่านประตูมิติไปยังถ้ำเฟงจิงซึ่งพวกเขาสามารถสร้างแนวป้องกันจากกองทัพตะวันตกของอาณาจักรเคอร์เต้ ในทางกลับกันกองทัพตะวันออกของเคอร์เต้ถูกเพิกเฉยโดยสิ้นเชิงไม่มีกองทหารเวสแกรนระหว่างทางมีเพียงหมู่บ้านและเมืองเล็กๆไม่กี่แห่ง ราชินีเพียงส่งกองทัพอากาศไปแจ้งหมู่บ้านและเมืองเล็กๆเหล่านี้เพื่อให้ประชาชนในหมู่บ้านและเมืองอพยพทันทีและทันทีที่ผู้คนได้ยินคำสั่งอพยพก็ไม่รีรอที่จะจัดข้าวของลากลูกๆของพวกเขาและวิ่งหนีไป กองทัพที่เข้ามาไม่ได้มาจากมอนราแต่เป็นอาณาจักรทะเลทราย กองทัพต่างชาติยากที่จะเข้ากันได้กองทัพของอาณาจักรเดียวกันจะยึดครองและบังคับให้คุณเปลี่ยนความเชื่อแต่ตราบใดที่คุณทำเช่นนั้นคุณก็สามารถเป็นเหมือนเดิมได้ แต่กองทัพต่างชาตินั้นแตกต่างออกไปพวกมันมีแนวโน้มที่จะเผาฆ่าและปล้นสถานที่ไม่ว่าคุณจะเชื่อในอะไรก็ตามพวกเขาจะแฮกคุณจนตายไม่ว่าคุณจะจ่ายเท่าไหร่พวกเขาจะลากลูกสาวของคุณออกไปทั้งที่อายุเธอครบ18 ปีแล้ว แน่นอนว่าผู้คนรู้เรื่องนี้ดีดังนั้นหลังจากเก็บข้าวของทั้งหมดที่สามารถเอาไปได้พวกเขาก็วิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ กว่า10 วันต่อมาเวสไวทาวได้ต้อนรับผู้คนกลุ่มแรกที่หลบหนี มีจำนวนน้อยเพียงประมาณ 150 ตัวนี่คือผู้ดีชายแดนเล็กๆที่อาศัยอยู่ใกล้กับคริสตัลแคนยอน เมื่อคริสตัลแคนยอนถูกยึดโดยอาณาจักรเคอร์เต้ขุนนางก็เริ่มหลบหนีทันทีเขาละทิ้งปราสาทและพาภรรยาและลูกๆของเขาลุง2คนป้า7คนป้า6คนหลานสาวครอบครัวใหญ่คนรับใช้ในบ้านและทหารส่วนตัวอีกเกือบ100คนที่ขนข้าวของทั้งหมดขึ้นรถม้าและวิ่งไปทางทิศใต้ตามถนนราชการ อย่างไรก็ตามระหว่างทางสิ่งที่เขาเห็นคือหมู่บ้านและเมืองขนาดเท่างาและถั่วเขียวและไม่มีใครสามารถต่อสู้ได้แม้ว่าเขาจะผ่านสโตนแคนยอนเขาพบว่าทั้งสถานที่ว่างเปล่าพระเจ้ารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น ขุนนางผู้นั้นรีบวิ่งด้วยความตื่นตระหนกและยังไม่ทันจะถึงเวสไวทาวน์พวกเขาก็รู้สึกโล่งใจที่สามารถอยู่ต่อได้สักพัก ขุนนางมองไปที่กำแพงเมืองเวสไวข้างหน้าเขาและรู้สึกว่ามันค่อนข้างน่าเชื่อถือเมื่อเขาเห็นว่ายังมีทหารที่เป็นมนุษย์คอยปกป้องเมืองอยู่คนใช้ชราคนหนึ่งโน้มตัวมากระซิบข้างๆว่าอาจารย์เมื่อข้าพเจ้ายังเด็กข้าพเจ้าติดตามหัวหน้ารุ่นก่อนมาที่นี่ที่นี่เรียกว่าเมืองเวสวินเป็นเมืองห่างไกลมีประชากรประมาณ800คนคนข้างในนั้นมากยากจอนอ หลังจากฟังคนรับใช้แล้วขุนนางก็ถามอย่างสบายๆว่าเราพักที่นี่ได้ไหมฉันเดินทางมาหลายพันไมล์แต่ฉันไม่สามารถนอนหลับสนิทในที่ปลอดภัยได้ฉันแค่อยากจะหลับในสถานที่เคร่งขรึมที่รายล้อมด้วยเสียงหัวเราะของมนุษย์ข้าไม่อยากฟังเสียงสัตว์ป่าและนอนกระสับกระส่าย คนรับใช้กล่าวอย่างเคารพน่าจะเป็นไปได้ไม่ไกลจากถนนสว่างและควรอยู่ภายใต้การควบคุมของสมเด็จพระราชินีตอนนี้เราเป็นสมาชิกของเวสแกรนด์แล้วและไม่มีปัญหาในการมาที่นี่เพื่อพักผ่อนคุณโนเบิลชี้ไปที่เวสวินทาวน์แล้วพูดว่าดีงั้นคืนนี้ฉันจะพักผ่อนที่เวสวินทาวน์เมืองมนุษย์ที่ฉันไม่ได้เจอมานานคืนนี้ฉันจะนอนหลับสนิทแน่ๆเขาพูดกับคนใช้ว่าเอาเสื้อคลุมใหม่ที่ฉันซื้อมาจากช่างตัดเสื้อเสื้อคลุมหรูหราที่ฉันซื้อในราคา100เหรียญทอง ทันทีที่คนใช้ได้ยินดังนั้นคนรับใช้ก็เข้าใจว่านายกำลังพยายามแสดงเขาต้องไม่ต้องการให้ผู้คนในเมืองเวสวินเห็นความอัปยศอดสูของการหลบหนีของเขาดังนั้นเขาจึงต้องจัดเสื้อผ้าให้เรียบร้อยสวมเสื้อโค้ทที่แพงที่สุดในคอลเลกชันของเขาและเข้าไปในเมืองโดยแต่งตัวเขาจำเป็นต้องทำให้ชาวบ้านนอกเมืองตกใจด้วยเสื้อผ้าที่งดงามและแสดงให้พวกเขาเห็นท่าทางอันสูงส่งของเขา ทั้งหมดนี้เป็นดังนั้นเมื่อนายกเทศมนตรีของเมืองเห็นการมาถึงของเจ้านายผู้สูงศักดิ์ของเขาเขาจะต้อนรับเขาอย่างดี คนรับใช้รีบช่วยเจ้านายแต่งตัวหลังจากนั้นไม่นานขุนนางก็แต่งกายอย่างงดงามสวมเสื้อโค้ทผ้าไหมที่ตัดเย็บโดยช่างตัดเสื้อชั้นยอดโดยมีสีน้ำเงินจางๆอยู่ด้านบนเขาสวมชุดกีฬาผู้หญิงและถุงน่องยอดนิยมที่ส่วนล่างของเขาเขาสวมรองเท้าหนังดูกระฉับกระเฉงและถือไม้เท้าไม้เรียวที่มีอัญมณีล้ำค่าสลักไว้ด้านบน เขาหมุนไม้เท้าในมือสองครั้งและแอบมีความสุขนักเวทชั้นสูงอย่างฉันน่าจะหายากในเมืองเล็กๆแบบนี้ ตกลงไปกันเถอะเหล่าขุนนางและพรรคพวกเร่งมุ่งหน้าไปยังเวสไวทาวน์และในพริบตาพวกเขาก็มาถึงหน้าเมือง อัศวินเทมพลาร์ที่ดูแลการเฝ้าระวังไม่ได้สวมชุดเกราะในวันนี้เนื่องจากสวมใส่ไม่สะดวกในฤดูหนาวหากคุณหันศีรษะเพียงเล็กน้อยใบหน้าของคุณจะสัมผัสกับเกราะเหล็กเย็น นอกจากนี้เวสไวทาวยังต้องการให้เขาต่อสู้ในชุดเกราะหรือไม่ เลขที่มันไม่คุณพ่อร็อบบีเกลียดการที่ทหารกุ้งอยู่ในมือในการทำสงครามกลัวว่าคนเหล่านี้จะทำร้ายตัวเองหรือตายและเขาจะต้องทำงานเพื่อรักษาและชุบชีวิตพวกเขาในท้ายที่สุดเขาตัดสินใจว่าจะจัดการกับพวกมันมันจะง่ายกว่าสำหรับเขาที่จะต่อสู้โดยตรงตั้งแต่ต้น ดังนั้นทหารรักษาการในเวสไวทาวจึงมีหน้าที่เพียงใช้ดวงตาคู่เดียวของพวกเขาอัศวินเทมพลาร์ที่คุ้มกันอยู่ในวันนี้อยู่ในเสื้อผ้าสำหรับการต่อสู้สวมเสื้อโค้ทขนสุนัขจิ้งจอกและเอี้ยมขนสุนัขจิ้งจอกที่พันรอบคอของเขา เมื่อผู้สูงศักดิ์และพรรคพวกหยุดห่างจากประตูเมืองหลายร้อยหลา ผู้สูงศักดิ์ก็ยืนอยู่ห่างๆและส่งเพียงคนรับใช้ที่ซื่อสัตย์ไปที่ด้านหน้าของเมือง เนื่องจากเขาไม่สามารถเป็นคนพูดได้ เขาตะโกนบอกทหารรักษาการบนกำแพงเมือง นี่คือเมืองเวสวินใช่ไหม ใช่ เขากระชับเอี้ยมหางจิ้งจอกแน่นและหายใจออกอย่างเย็นชา โอ้โห ฉันหนาวแทบตาย พวกคุณเป็นใคร พวกนายหนีไปแล้วเหรอ คุณหนีไปถูกที่แล้วฉันเชี่ยวชาญในการรับผู้ลี้ภัยในเวสวินทาวน์พ่อบอกว่าถ้าผู้ลี้ภัยเต็มใจที่จะตั้งรกรากในเวสไวทาวน์คุณต้องซื้ออสังหาริมทรัพย์เท่านั้น พวกเขากำลังเสนอบริการพิเศษอยู่ในขณะนี้ ดังนั้นผู้ที่ซื้ออสังหาริมทรัพย์จะได้รับของแถมและใบแจ้งหนี้ แม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่าสถานที่นั้นเป็นอย่างไรหรือใบแจ้งหนี้คืออะไร ตอนที่ 159 ยินดีต้อนรับสู่เวสไวทาวน์ ยามพูดอย่างยุ่งเหยิงคนรับใช้ที่พูดคุยก็ตะลึงเขาตื่นขึ้นหลังจากผ่านไปหลายวินาทีและพูดด้วยความโกรธคุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไร นายของฉันไม่ใช่ผู้ลี้ภัยและจะไม่ซื้อบ้านในเมืองของคุณ ฟังนะนายของฉันคือนัวหลุนชิงงอกวงคหบดีผู้สูงศักดิ์ลมก่อตัวจอมเวทแห่งวินไนท์ครอบครัวของเขากำลังเดินทางจากคริสตัลแคนยอนไปยังไบรท์โรดได้โปรดแสดงความเคารพต่อนายของข้าเจ้าเมืองตาบอด ชาวเมือง พาลาดินหัวเราะและคิดว่าฉันจะบอกเขาได้ไหมว่าฉันเป็นอัศวินเทมพลาแม้ว่าฉันจะไม่มีตำแหน่งแต่ฉันก็เป็นพาลาดินด้วยและบารอนตัวน้อยธรรมดาก็ไม่กล้าหยาบคายกับฉัน ยิ่งไปกว่านั้นสมาชิกของวินไนท์ TS นั่นไม่ใช่ตัวที่ถูกอัศวินสายฟ้าคว้าไปเหรอ ดูเหมือนว่าบารอนของคุณอยู่ในตำแหน่งที่น่าสังเวช เพื่ออธิบายให้ละเอียดก่อนหน้านี้มีความบาดหมางระหว่างอัศวินวายุและอัศวินสายฟ้า ตั้งแต่สมัยโบราณเวทมนต์ถูกแบ่งออกเป็น4ระบบ น้ำไฟดินและอากาศ TL เปลี่ยนลมเป็นอากาศบทก่อนหน้านี้กล่าวถึงระบบเหล่านี้ และฉันเขียนลม ความมหัศจรรย์ของระบบอากาศนั้นพิเศษเล็กน้อยและแบ่งออกเป็น2ฝ่ายคือ ลม และฟ้าร้อง ด้วยเหตุนี้การต่อสู้ระหว่างลมและฟ้าร้องจึงมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ และนักมายากลทั้งสองประเภทกล่าวว่าพวกเขาเป็นต้นฉบับต่างฝ่ายจะใช้วิธีต่างๆนานาเพื่อข่มกันแต่เพื่อความเจริญของระบบอากาศไม่อาจทำลายล้างกันได้จริงๆ ในระยะสั้นทั้งสองมักจะแข่งขันกัน บางครั้งลมก็ชนะบางครั้งฟ้าก็ชนะ เมื่อลมชนะเมืองหลวงแห่งเวทมนต์แห่งลมซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันออกของอาณาจักรแกรนจะถูกเปลี่ยนชื่อเป็น Tower of Wind แต่เมื่อฟ้าร้องมีชัย เมืองหลวงจะเปลี่ยนเป็น Thunder Tower ในปัจจุบันชื่อของหอคอยนั้นคือ Thunder Tower และอัศวินที่เป็นเมืองหลวงก็เรียกว่า Thunder Knight ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพวกเขาแพ้ได้อย่างไร ลืมไปเลย ตอนนี้พาลาดินมีจิตใจที่สงบมากขึ้นแล้ว เนื่องจากเขาเป็นร็อบมานานแล้ว วิสัยทัศน์ของเขาแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงในตอนนี้ ตอนนี้เขามองผู้คนที่อยู่นอกเวสไวทาวราวกับว่าเขากำลังมองดูตัวตลกตัวตลกเคยใช้น้ำประปาหรือไม่ แล้วครีมเค้กล่ะ คุณเคยเห็นลูกกวาดขนาดเท่าลูกวอลนัทหรือไม่ เขาไม่จำเป็นต้องยุ่งกับคนแบบนี้ พาลาดินพูดอย่างใจเย็นงั้นคุณก็ผ่านมาพอดีตกลง ผ่านไปได้ไม่เป็นไรพ่อพูดแขกที่ผ่านไปก็เป็นแขกเช่นกันผู้ที่สามารถนำเงินตราต่างประเทศเข้าเมืองได้นั้นเป็นคนดีโปรดเข้ามา ประตูเมืองเปิดออกช้าๆ ผู้รับใช้ที่ภักดีถอยกลับไปข้างถนน และขุนนางที่อยู่ข้างหลังเขาผู้วิเศษของอดีตอัศวินสายลมบารอนนู่หลุนชิงอกวงขี่ม้าตัวสูงสวมเสื้อโค้ทผ้าไหมที่ตัดเย็บโดยช่างตัดเสื้อชั้นครูสวมชุดคลุมพนักงานในมือของเขาข้างหลังเขาคือสมาชิกในครอบครัวองครักษ์ผู้ชายและกลุ่ม150คนที่เข้าไปในเมืองเวสวินทาวน์ ทันทีที่พวกเขาเข้ามาพวกเขาได้ยินพาลาดินบนกำแพงเมืองพูดช้าๆว่า ตอนนี้คุณเป็นส่วนหนึ่งของเวสแกรนแล้วหรือยัง ถ้าอย่างนั้นฉันอยากจะเตือนคุณว่าถ้าคุณเห็นผู้คนของศาสนจักรแห่งแสงในเมืองนี้ อย่าทำอะไรไม่ดีท้วงติงดูถูกถ่มน้ำลายเป็นเรื่องปกติ แต่ทันทีที่คุณเริ่มต่อสู้คุณจะโดนพัดลมเพดานตั้งเกียร์สามซึ่งแย่มาก สู้กับคนในสภาก็ไม่เป็นไรศรัทธาเหมือนกัน พัดลมเพดานตั้งเกียร์สามหมายความว่ายังไง บารอนนูโอลันดูงุนงงแต่คนใช้ที่ซื่อสัตย์ของเขาพูดว่า คุณเป็นส่วนหนึ่งของศาสนจักรแห่งแสงหรือไม่ ที่นี่ถูกครอบครองโดยแกรนตะวันออกหรือไม่ ไม่ดูนั่นสิ พาลาดินชี้ไปที่คลองในเมือง บารอนนูโอลอหลุนหันกลับมาและเห็นแมวหลายตัวนั่งยองๆอยู่ริมน้ำไม่เคลื่อนไหวเหมือนรูปปั้นนานๆครั้งจะหันหูแหลมทันใดนั้นแมวตัวเมียก็เอื้อมมือไปจับมันลงไปในน้ำอย่างรวดเร็ว เธอจับปลาได้และเสียงหัวเราะอย่างมีความสุขก็ดังขึ้น มีคนเลี้ยงแมวพวกเขาเป็นผู้ศรัทธาที่แท้จริงของศาสนจักรแห่งความมืดและไม่สามารถเปลี่ยนใจเลื่อมใสเป็นพระเจ้าแห่งแสงสว่างได้ บารอนนูหลุนตกใจ เกิดอะไรขึ้นในเมืองนี้ พาลาดินกางมือออกแล้วพูดว่า อย่างที่คุณเห็นนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นคนแปลกหน้าที่เพิ่งเข้ามาที่นี่ควรเรียนรู้ที่จะอ่านและเรียนรู้เพิ่มเติม งดเว้นจากการพูดในสิ่งที่คุณไม่เข้าใจ และคิดให้มากขึ้นด้วยสมองของคุณเอง เหมือนที่ฉันมาที่นี่ครั้งแรก คนรับใช้ที่ภักดีของบารอนไม่พอใจเล็กน้อย ชายผู้นั้นหยาบคายกับบารอนของเขาจนเขาอยากจะกระโดดขึ้นและสาบาน โชคดีที่บารอนนูโอลอลูนอเป็นนักมายากลและ IQ ของเขาก็ไม่ได้ต่ำดังนั้นเขาจึงหยุดคนใช้ของเขาทันทีจากการทำอะไรบางอย่าง แต่เขารู้สึกค่อนข้างสงสัยชายคนนั้นไม่เข้าใจตู้เสื้อผ้าอันสูงส่งของเขาหรือ น่าแปลกที่เขากล้าพูดแบบนั้นแต่นั่นคือทั้งหมดอย่างที่เขาพูดเขาจะคอยสังเกตในตอนนี้ เป็นครั้งแรกที่เขาลดทิฐิลงและถามพาลาดินด้วยตัวเองว่าฉันมีกลุ่มผู้ชายมากกว่า 150 คนมีโรงแรมในเมืองนี้ที่สามารถรองรับกลุ่มของฉันได้หรือไม่ ที่นี่ไม่มีโรงแรม พาลาดินพูดด้วยรอยยิ้ม อย่างไรก็ตามเขตหวางเจียงที่พ่อกำลังสร้างนั้นว่างเปล่า คุณพ่อบอกว่าคุณสามารถซื้อและเช่าได้ มีพวกคุณมากมายและมีเพียงสถานที่นั้นเท่านั้นที่สามารถรับคุณได้ ไปที่บ้านของไวเบิร์ตเมอร์เอสแล้วถามเขานายกเทศมนตรีของไวเบิร์ตทาวรับผิดชอบการก่อสร้างและการจัดการของเขตหวางเจียง นายกเทศมนตรีไวบีไรชอทาว โอ้ พาลาดินพูดด้วยรอยยิ้ม เดินไปตามถนนสายนี้และผ่านโบสถ์สองแห่งในใจกลางเมือง คุณสามารถพบนายกเทศมนตรีเมืองไวเบิร์ตทาวได้ในบริเวณบ้านไม้บนเนินเขาลองถามใครก็ได้ที่นั่น บารอนนูโอลอหลุนโบกมือและขบวนของเขาก็เดินไปทางด้านหลังเมือง เมื่อเดินผ่านเมืองที่แปลกประหลาด เขาพบว่าเมืองนี้ใหญ่กว่าที่เขาจินตนาการไว้มาก คนใช้ชรากระซิบครั้งสุดท้ายที่ฉันมาที่นี่จริงอยู่ที่มีคนมากกว่า 800 คนเท่านั้น แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ามีมากกว่า 2,000 คนแล้ว ทำไมบ้านพวกนี้ถึงเชื่อมต่อกับท่อเหล็กและทองแดงแปลกๆ โอ้มีต้นพริกไทยอยู่ในสวนของครอบครัวนั้น เป็นไปไม่ได้ฮะเฮ ดูนั่นสิ มีโบสถ์สองแห่ง โอ้พระเจ้า Chapel of Light และ Chapel of Darkness อยู่ติดกัน ขณะที่พวกเขากำลังพูดถึงเรื่องนี้ พวกเขาเห็นเก้าอี้หินที่ลานของ Chapel of Light ซึ่งมีนักบวชขี้เกียจวางอยู่บนนั้น เขากำลังตกปลาอยู่ในลำธารใกล้ๆ โดยถือคันเบ็ดยาวไว้ในมือซ้ายส่วนมืออีกข้างว่างเปล่าเขาโบกมือให้พวกเขายิ้มจากระยะไกลและพูดว่ายินดีต้อนรับสู่เวสไวทาวน์